ในขณะที่ประเด็นร้อนแรงก็พูดถึงเรื่องของกรรมการก็ดีประธานทางด้านของบอร์ดแบงก์ชาติคนใหม่ก็ดีนี่นะครับวันนี้ก็ปรากฏว่ามีทั้งผู้ที่ไม่เห็นด้วยนั้นออกมาพูดถึงเหตุผลต่างๆในการที่จะมีการเมืองนั้นแทรกแซงการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเริ่มจากท่านแรกผู้นี้เลยนะฮะคุณธริสาวัฒนาเกตเป็นอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับนี่ก็ถึงขั้นทำจดหมายเปิดผนึกบอกว่ารัฐบาลนี่นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนต่อธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แบงก์ชาติไม่ลดดอกเบี้ยแบงก์ชาติคัดค้านนโยบายดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทก่อนหน้านี้และล่าสุดนี่นะครับก็อ้างว่ามีการคาดหมายว่ารัฐบาลนั้นจะส่งคนเข้าไปเป็นประธานกรรมการหรือไปเป็นกรรมการในธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะสามารถใช้แบงก์ชาติเป็นเครื่องมือในการสนองตอบนโยบายของรัฐบาลนะครับทีนี้คุณธริสาก็บอกต่อไปว่าถ้าภาพนี้เกิดขึ้นเนี่ยหายนะของเศรษฐกิจไทยจะตามมาอย่างแน่นอนนะครับก็อ้างว่าเหมือนที่เห็นในต่างประเทศที่รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงในการทำงานของธนาคารกลางก็จะทำให้ความน่าเชื่อมั่นของต่างประเทศที่มีต่อระบบเศรษฐกิจสั่นคลอนนะครับแล้วก็ให้เหตุผลว่าธนาคารกลางนั้นจะไม่สามารถดูแลเสถียรภาพเศรษฐกิจได้ในระยะยาวนะฮะซึ่งเศรษฐกิจจึงเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายจากนโยบายในการเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเพียงอย่างเดียวครับในขณะที่อีกด้านหนึ่งก็ตัวแทนคณะ ลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัวก็ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะฮะขอคัดค้านเรื่องของการเมืองที่จะแทรกแซงการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทยโดยบอกว่าตามที่ปรากฏในข่าววงกว้างว่านายกจะพยายามผลักดันบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเข้ามาแทรกแซงแบงก์ชาตินี่นะครับเห็นได้จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ตั้งกรรมการสรรหาประธานและกรรมการของธนาคารแห่งประเทศไทยชุดใหม่โดยไม่ได้แต่งตั้งอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติเข้าร่วมเป็นกรรมการสรรหาเสมือนมีเจตนาแทรกแซงแบบเบ็ดเสร็จนะครับดังนั้นคณะศิษย์ก็เลยทำหนังสือด่วนถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อโปรดพิจารณานะครับอย่านำการเมืองนั้นเข้ามาแทรกแซงการทำงานของแบงก์ชาติโดยเด็ดขาดมิฉะนั้นแล้วทางคณะศิษย์ก็ยอมรับรัฐบาลให้บริหารบ้านเมืองต่อไปไม่ได้นะครับ